เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมกระบะที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ กับนิสสันนาวาร่า 2.5 ตัวคาลิเบอร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ เกียร์ออโต้ ตัวแคปพร้อมหลังคาแคลิบอยพร้อมใช้ค่ะ ตัวรถสวยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ออปชั่นเยอะปีใหม่ คันนี้ไมล์เพียง 102,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์ที่ติดกับตัวรถมาเลยนะคะ ดูจากสภาพภายตัวรถแล้วนะคะ ภายนอกภายในเนี่ย รุ่นนี้ถือว่าน่าใช้นะคะ ราคาเพียง 389,000 บาทนะคะท่านผู้ชม รับประกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาหาน้องกระจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ให้สบายใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของคุณภาพรถนะคะ เราคัดสรรคัดเกรดพรีเมียมโครงสร้างเดิมรถไม่มีชนนะคะ จมน้ำไฟไหม้นะคะ ไม่ต้องกังวลเราตรวจสอบคัดสภาพให้แล้ว เดี๋ยวมีการตรวจสอบ inspector นะคะ ให้อีก 274 รายการก่อนที่จะส่งต่อมือให้ลูกค้านะคะ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมชัดเจนค่ะนะคะท่านผู้ชมนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ กับทะเบียนสวยด้วยนะคะ 2008 นะคะ ทะเบียนนี้ลูกค้าได้ทะเบียนป้ายนี้ไปเลยนะคะ ติดไปพร้อมกับตัวรถนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ดูความใหม่นะคะ โคมไฟหน้าสวยกริบมาก มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะอัลลอยนะคะแม็กเดิมแม็กแท้นะคะแม็กติดตั้งติดมากับตัวรถโรงงานเลยนะคะแม็กเนี่ยไม่มีเบียดนะคะ ลูกค้านะสกรู6รูนะคะรายละเอียดตัวรถสวยๆเดิมๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะแล้วก็ตัว V เนี่ยนะคะสำหรับตัวแคปนะคะ หรือว่า4ประตูเนี่ยเขาจะให้กล้องมอง 360 องศามาเลยนะคะ ก็คือตัวกล้องหรือว่าการใช้งานระบบอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในตัวรถเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะท่านผู้ชมนะตัวบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพเดิมสวยนะคะ แล้วก็หลังคาแคลิบอยเนี่ยเราก็จดทะเบียนให้นะคะจ๊ะจ๋าให้ดูเนี่ยเน้นรถโครงสร้างเดิมนะคะเน้นเดิมมากๆ ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะดูแคสซีนะคะเดิมๆแท้ๆไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะล้อแม็กอัลลอยด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆตัวนะคะไฟท้ายนะคะ ท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะท่านผู้ชมนะคะโลโก้นาวาร่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยพูดง่ายว่าฟังก์ชันเนี่ยให้มาเต็มเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ลูกค้าซื้อไปเอาไปใช้งานต่อได้เลย และที่สำคัญนะคะ ลูกค้า liner มีให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ คุ้มมากนะคะ ลูกค้าคุ้มมากใครที่จะเอารถไปใช้งานต่อยอดธุรกิจส่วนตัว หรือว่าที่จะเอาไป ทำมาค้าขายนะ แล้วก็หลังคาแคลิบอยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเพิ่ม หรือใครไม่อยากได้หลังคาแคลิบอยก็แจ้งจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ตัวรถสวยนะคะนี่แก้มสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะเดิมๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนี่สภาพรถ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ FC นะนี่ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คตะคงตะเข็บอยู่สภาพเดิม สวยนะคะ ลูกค้าบริษัทเปิดทำการทุกวันน้องจ๊ะจ๋ายินดีดูแล support ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆแล้วก็ตัวเลือกเยอะเนี่ยก็เข้ามาหาน้องจ๋าได้นะคะ ล็อตนี้นะคะเหลืออยู่ที่ประมาณ2คัน นะคะล็อตนี้เหลือ2คันนะคะลูกค้าน้องจ๋าก็ได้ปล่อยไปบางส่วนแล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้คันนี้ก็เข้ามาได้เลยราคา 389,000 บาทนะคะราคานี้ก็ ลูกค้าจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะถ้าซื้อสดจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% นะคะ น้องจ๋าแจ้งรายละเอียดในคลิปชัดเจนนะคะในส่วนของใครที่ยังสงสัยนะคะกับคำถามแล้วก็อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะติดต่อหาน้องจ๋าสายตรงเข้ามาได้เลยน้องจ๋ายินดี support และแนะนำนะคะ ดู body ตัวรถนะคะลูกค้าแคบเปิดแล้วกว้างนะคะลูกค้าดูกว้างนะคะน้องจ๋าให้ดูมุมกว้างนะ สวยนะคะลูกค้ารถที่เพชรยนต์สวยทุกคันแล้วน้องจ๋าก็รีวิวให้ดูทุกวันเลยนะคะน็อต ตะเข็บนะคะคานเสาบีเนี่ยดูกริบมากๆนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่มีขูดไม่มีรอยเบียดเลยนะคะสภาพเดิมสวยแล้วก็ตัวเบาะนะคะเนี่ยเบาะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ FC Headroom ขาวสะอาดนะคะถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยมันจะไม่มีรอยจงรอยเจิมรอยยันนะคะแล้วก็ตัวเบาะนะคะเบาะนี่ก็เป็นเบาะ standard นะคะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าเบาะผ้าเดิมๆเลยทั้งคู่นะคะคอนโซลเกียร์ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีชำรุด แล้วก็พวงมาลัยยังดูสวยสดใหม่อยู่เลยนะคะท่านผู้ชมนะพวงมาลัยเป็น multifunction ปุ่ม push start นะคะแล้วก็กล้อง 360 องศาได้แอร์ออโต้นะคะแล้วรุ่นนี้ก็ให้แอร์หน้าแอร์หลังนะคะแอร์ออโต้โอ้โหสภาพสวยมากนะคะลูกค้าใครที่มองหาความคุ้มค่านะคะ ไม่ได้เน้นแบรนด์มากมายนะคะเน้นใช้งานแล้วก็ราคาถูกคุ้มประหยัด นะคะและที่สำคัญนะราคานี้คุณลูกค้าได้เกียร์ออโต้นะ 389,000 บาทแล้วตัว V เนี่ยเป็นตัวท็อปนะคะลูกค้า ตัว V นี่เป็นตัวท็อปนะคะน้องจ๋าขอย้ำนะคะรถเนี่ยสวยมากๆเลยถ้าลูกค้ามาชมรถตัวจริงน้องจ๊ะจ๋าการันตีและ confirm ว่ารถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวในคลิป YouTube นี้นะคะตรงปกแน่นอนตรงปกแน่นอนนะคะลูกค้าถ้ามาชมรถตัวจริงไม่ชอบคันนี้อยากดูคันอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋ามีตัวเลือกเยอะลูกค้าก็มาเลือกได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าดูแล support เคสเองทั่วประเทศสามารถเช่าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้และที่สำคัญนะคะลูกค้าอยากจะเสียเวลาวันเดียวมาจัดไฟแนนซ์นะคะรับรถขับกลับเลยหรือว่าลูกค้าจะซื้อสดลูกค้าสามารถใช้เวลาแค่วันเดียวแค่ครึ่งวันลูกค้าสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยสภาพ 95% เราเตรียมความพร้อมให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพรบการถ่ายของเหลวการตรวจสอบ inspector นะคะหรือว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการหลังการขายนะคะหรือว่าบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเราก็มีให้ในส่วนของเครื่องประกันเครื่องเกียร์ถ้าลูกค้าต้องการนะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะเราก็มีให้ทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชื่นชมนะคะในตัวนาวาร่านะน้องจ๋าก็ฝากไว้ด้วยคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่รักษาดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะซื้อง่ายขายคล่องนะคะเน้นใช้งานเน้นบรรทุกนะคะนาวาร่าเนี่ยตอบโจทย์ความแกร่งความบึกบึนนะคะความทนทานนะคะต้องยกให้พี่เขาเลยนะคะรถเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมจริงๆให้เสียตังค์ในกระเป๋านะซื้อรถกับน้องจ๋าครบจบไปใช้งานได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิมนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิม รถไม่มีการชนนะคะน้องจ๋าขอย้ำดูได้ง่าย ๆค่ะนะคะ นี่เลยนะคะน็อตแก้มซ้ายน็อตแก้มซ้ายน็อตฝากระโปรงนะคะรถมีการเข้าศูนย์เช็ค maintenance ตลอด เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ไม่ต้องกลัวหลวมไม่ต้องกลัวพังนะคะรถมีการดูแลเป็นอย่างดีตรวจสอบสภาพมาเป็นอย่างดีนะคะ ดูสีรอยแต้มมาจากโรงงานแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะคะ ปี 68 นะคันหน้าเดิมนะคะคันนี้สภาพเดิมๆคือเวลาลูกค้ามาชมรถตัวจริงเนี่ยนะคะน้องก็จะอยากให้ลูกค้าเนี่ย น้องก็จะให้ลูกค้า test ขับได้เลย test ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหารถทุกอย่างนะคะน้องจ๋า support ลูกค้าได้นะ เน้นเดิมนะคะ ขอเพียงลูกค้านะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามานะคะ ถ้าลูกค้าถ้าคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วน้องจ๋าตอบคอมเมนต์ช้าต้องขออภัยนะคะ บางทีน้องจ๋าอาจจะไปเข้าดูไม่ทันนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าไม่มีแอดมินนะคะท่านผู้ชมนะน้องจ๋าดูแลเคสเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าได้รถกับจ้าจ๋าไปเนี่ยก็คือได้รถคุณภาพแน่นอน รับประกันการันตีความพึงพอใจนะคะ เครื่องยนต์สวยเดิมแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยว่ารถไม่มีการแปลงสภาพฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะคันหน้าแท้เดิมทั้งหมดนะคะ ใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ขอย้ำอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ น้องจ๊ะจ๋ายินดี support ลูกค้าทุกท่านนะคะ ตรงนี้ไม่สะดวกเดินทางมากริ้งกลางกันเข้ามาก่อนนะคะ อย่าให้น้องจ๋าช่วยเหลือปัญแก้ไขปัญหาด้านในนะคะ ตั้งโจทย์ให้จ๊ะจ๋าได้เลยเดี๋ยวจ๋าดูแลบริการเคสให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะเห็นรถสวยๆที่น้องจ๋ารีวิวให้ดูทุกๆวันนะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็คือรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยรถเข้าใหม่เยอะมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมที่บริษัทเพชรยนต์กับน้องจ๊ะจ๋านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ